นี่นะครับผม มื้อนี้ทีมงานมาส้นมือนะครับผม มาหลวงค่ากงเลยนะครับผม ถือกล้องมาถือกล้องมาที่มา นี่นะครับผม เอา ที่เด็ดเลยนะครับ ย้อนคู่บางๆจะนักไปทางอ่าวิ่งคู่นะครับผม โอ้นอนฟิงเดียดนะครับ ตอนจากกรงผสมสดๆเลยนะครับผม นี่ครับ โอ้แต่ว่ามันคืออันนั้นนะวะมันคือย้อนแสงอะเนาะ กับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปนะครับผมนี่ครับผมเทียบตัวแม่ไว้อยู่นะครับผม เทียบซ้ายขวานะครับผมตัวแม่อยู่หันตัวหนึ่งนะครับผม อ่าเดี๋ยว เห็นมันเข่ากับตัวนี้ได้นะครับผมตัวนี้เข่ากับตัวใดกับเข่าได้เบิด เดี๋ยวจะลองลองให้เบิ่ง ไป ไปหามัน โซ่โซ่เฮ้ยอย่าออกมาดิล่ะอ๋อเถีย ว่าไปพูดเออ ว่าเข้าไป น่ะ เรียกแต่มันหนักผูครับตัวผูใหญ่โหด เรียบร้อยครับผม จัดเป็นหนึ่งดอกนะครับผมก่อนใหญ่ใหญ่บ้านนะครับผม คนคนเป็นแน่นี้เหรอ <laughs> เรียบร้อยนะครับผมหนึ่งดอก ตัวใหญ่ครับอาจารย์ลงตัวนี้บอกเลยว่าตัวใหญ่ครับ น่าจะใหญ่ที่สุดในค่ายแล้วนะครับผมตัวนี้ แจ้งมันมาจากไหนคือใหญ่ครับใหญ่เนี่ย เบิ่งในกล่องอาจจะบ่เข้าได้นะครับอาจารย์แต่ว่าตัวจริงนี่ใหญ่แห้งนะครับผม เอาที่เดี๋ยวผมเอาเขากับกับแม่นี่นะครับผมนี่ เขาได้อยู่แต่ว่าบ่ผสมกันจักเถื่อนะครับผม ผมก็เลยเอาออกมาใส่เอามาไว้จังซี่ซะที่แรกมันอยู่ข้างในในเถียงผมนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวจับตัวตัวน้องมาเบิ่งเลยนะครับผมผม ตัวตัว โอ้ขี่ใส่มืออีกออกออกบ่แล้วจักเทื่อนะครับอาจารย์ เบิ่งหน่อยครับผมโตแบบใหญ่
ตุ่มบ่วะ
ใหญ่ยาว ลูกตุ่ม ก็เรียบร้อยนะครับผม ใส่กรงอันนี้เมื่อเลยนะครับ เป็นขี่มอไซค์มานะครับผม ก็นี่แหละครับผมอาจารย์ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ ฮะ ลูกมันตัวศูนย์หนึ่งอ่ะนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันครับผมอาจารย์ กะฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เพิ่นก็เดินทางกลับแล้วนะครับอาจารย์ ไปดีน้ำเพิ่นกับคำคำบุญคุณเด้อลูก เอา ไปประมาณนี้แหละกันนะครับผม ย้ายย้ายค่ายอีกหนึ่งนะครับผม อ่ะ เพื่อตัวนี้มีอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับผม สิบใบเทาไม่รวมเดินทางนะครับผม นกอายุแปดเดือนกว่าๆนะครับผม โผนคูโยนคูเดินคูนะครับผม รับประกันให้ทุกอย่างนะครับผมแต่ว่านกมันเป็นนกใหม่อ่ะเพื่อเพื่อคนที่มือใหม่เอาไปนะผมบ่รับประกันให้เลยครับมือใหม่เอาไปอาจอาจจะ ฝึกบ่เป็นนะเสียเนี่ยผมอยากแนะนำว่าให้คนที่มีประสบการณ์ครับคนที่มีประสบการณ์ คนที่มีประสบการณ์ น่าจะฝึกเป็นนะครับผม หัวดูดูครับดูดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ยใจเย็น ไอ้นี่พ่อเองลูก โอ้ยโอ้มันก็ยิกแน่นแท้โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอเคครับไว้ประมาณนี้ละกันสิหาย เอาฝากอาจารย์ก็ น่า น่า ก็ฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อครับผม อีกดอกหนึ่งนะสู้อีกนะ โอ้ยโอเคครับขอบคุณครับ เนี่ยบ่ท่านครับอาจารย์นะฮะ เอาไหมเอาไหม ไอ้ไอ้ เอาเอา เอาไหมเอาไหมผลไหมหนึ่งหันบ่ท่าน อ่า อ่า ไอ้